สวัสดีครับนักเรียนวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยนะครับเรียนต่อจากเมื่อวานนี้นะครับผมนักเรียนเปิดตามครูนะครับผม วันนี้นะครับเปิดมาหน้า หกสิบสาม นะครับผมหน้า หกสิบสาม หน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะครับ เรื่องมาตรากฎนะครับ มาตรากฎเนี่ยครับหรือแม่มาตราแม่กฎนะครับ คือคำที่มี ตัวสะกดดังต่อไปนี้นะครับเขาจะเน้นตัวสีฟ้ามาให้เรานะครับผม มีดอเด็กจอจานชอช้างซอซอโซ่ครับชอชดาตอมันตักนะครับทอฐานทอน้ำมันโททอเท่าตอเต่านะครับ ทอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤษีสอเสือนะครับ เป็นตัวสะกดนะครับ ยกตัวอย่างคำครับวันนี้ยกตัวอย่างคำมาให้เรา อย่างคำว่าบออาดอบาทนะครับดอเด็กนะครับเรียนดูครับเห็นไหมครับ ก็อีจอกิจนะครับเห็นไหมครับ มีจอจานตรงนี้นะครับคำว่าพืชครับพออือชอนะครับเห็นครับจะมีอย่างนี้ครับเดี๋ยวลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คุณจะอ่านเลยนะครับอย่างคำว่าพิซซ่าครับก็มีนะครับกดปลากดกุดนะครับคุดนะครับ อัศจรรย์นะครับ เขตลดกดนะครับ พุทธอว อวกาศนะครับ เศษแล้วก็ลดนะครับ ต่อไปด้านล่างนะครับ ด้านล่างเขาให้ภาพเรามานะครับผมคำในมาตรากฎที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ อย่างภาษาต่างประเทศก็คือปั๊มนะครับ อันนี้ปั๊มที่ ที่เอาไว้เติม เติมรถยนต์นะครับ ที่ผู้ปกครองขี่เติมรถยนต์นะครับ อันนี้คือครับ บาสเกตบอลนะครับเห็นไหมครับโรงเรียน โรงเรียนเราก็มีครับสนามบาสเกตบอลนะครับ ต่อไปอันนี้เสื้อที่คุณพ่อใส่นะครับ เสื้อเชิ้ตนะครับผม เสื้อเชิ้ต อันนี้ก็คืออะไรครับธงชาติประเทศอังกฤษนะครับ อังกฤษนี่อ่านว่าอังกฤษนะครับ อันนี้ นักเรียนชอบเตะเลยครับ อันนี้ผู้เด็กผู้ชายชอบเล่นครับ ฟุตบอลนะครับผมอันนี้ต่อไปนี่คือรูปอาหารนะครับแซนด์วิชนะครับนี่ครับคำเหล่านี้มาจากภาษาต่างประเทศนะครับนี้มีมากมายกว่านี้นะครับอันนี้เขายกตัวอย่างให้เราดูเฉยๆนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับ นักเรียนมานะครับ หน้าต่อไปหน้าที่หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่นักเรียนเปิดตามครูนะครับหกสิบสี่นะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้ครับเดี๋ยวนี้นักเรียนอ่านกับคุณพ่อคุณคุณแม่นะครับหน้านี้เขายกตัวอย่างมาครับนี่ครับว่าเพลิดเพลินนักเรียนก็อ่านไปครับไม่ต้องอ่านตัวแจงนี่ก็ได้ครับ อ่านตัวนี้ก็ได้ถ้าอ่านนักเรียนอ่านคล่องแล้วนะครับ เพลิดเพลินกระดาษนะครับเข็ดขยาดนะครับ ปีศาจประเทศนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างนี้นักเรียนอ่านนะครับ ด้านล่างด้วยนะครับผม ต่อไปหน้าแบบหัดนี่แหละครับนี้เราจะทำกันวันนี้นะครับผมเขาบอกว่ากิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนระบายสีนะครับ รูปมะเขือเทศนะครับ หน้าคำในมาตรากฎนะครับ ที่สะกด ถูกต้องนะครับ อย่างคำว่าก้อนอิฐ ก้อนอิฐนะครับ นักเรียนเปิดมาดูตรงนี้นะครับ ก้อนอิฐ มีไหมครับทอฐาน อันนี้เขาเป็นทอฐานนะครับ มีไหมครับทอฐานมีไหมครับ มีนะครับ นักเรียนก็ระบายไปนะครับ ผมระบายไป ภาพสองนะครับ เตาแก๊สเตาแก๊สเขียนแบบนี้ไหมอันนี้มันแก๊สอะไร แก๊สซอโซ่ความจริงของถูกมันต้องเป็นแก๊สตัวอะไรครับนักเรียน ซอเสือนะครับ อันนี้มันคือแก๊สรถยนต์นะครับ อันนี้มันผิดนะครับ ผมมันต้องเป็น กอแอ สอเสือสะกดนะครับมันจะถูกนะครับอันนี้ไม่ระบายนะครับอันนี้ไม่ระบาย ต่อไปก็คืออะไรครับกล้วยบวชชีกล้วยบวชชีอันนี้มีไหมครับยอยักษ์กับวอดอเด็กครับมีไหมครับยอยักษ์กับดอเด็ก นักเรียนนะครับ อ่าครับมาดูครับมีไหมครับ กล้วยบวชชีนะครับ มีไหมครับ เขาจะสังเกตตัวข้างหลังครับ กล้วยอันนี้มาตราเกยครับอันนี้อันนี้ บวชนะครับบออัวดอ บออัวดอบวชนี่ครับ แล้วก็ชีนะครับส่วนชีส่วนมากเขาจะ เอาคำหลังนะครับตรงนี้ อันนี้ไม่ระบายนะครับอันนี้ถือว่าไม่มีนะครับนักเรียนอันนี้ไม่ต้องระบายนะครับภาพนี้เขาจะดูส่วนมากจะดูตัวหลังตัวนี้นะครับผม ชีก็คือแม่ตาแม่กอกาใช่ไหมครับไม่มีนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญบวชเขียนผิดนะครับ บวชก็เขียน บออัว ชอบวชนี่ครับ นะครับคำที่ถูกต้องเป็นชอช้างนะครับไม่ใช่ดอเด็กนะครับผม นะครับอันนี้ไม่ระบายนะครับอันนี้ถือว่าสะกดมาผิดนะครับแล้วก็คำท้ายก็เป็นมาตรากอกาเลยอันนี้ก็มาตราเกยนะครับไม่ไม่ต้องระบายนะครับ ส่วนคำว่าต่อไปนะครับ อันต่อไปนะครับคำว่าวิเศษนะครับวิเศษวิเศษอ่าครับวิเศษมีไหมครับลองดูนะครับผม มีไหมครับมีนะครับผม มีก็ระบายไปครับมีก็ระบายนะครับผม ต่อไปคำว่ามนุษย์นะครับมนุษย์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 อันนี้มันเราไม่ได้เอายอยักษ์นะครับขอเดี๋ยวอธิบายครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับสอฤษีนะครับ เมื่อกี้สอฤษีมีอันนี้ก็ต้องมีนะครับผม ก็ระบายครับอย่าทำตามครูเลยครับอย่าครูเฉลยอันนี้เลยครับ ต่อไปโฆษณานะครับโฆษณาโฆษณาอันนี้นาไม่เกี่ยวนะครับสะก็เหมือนเก่าครับสะนะครับ สอฤษีก็มีก็ระบายนะครับ ต่อไป สัมผัสนะครับสัมผัสสัมผัสในนี้เขียนผิดนะครับสัมผัสนะครับสัมผัสต้องเป็นสอเสือนะครับตรงนี้ต้องเป็นสอเสือนะครับอันนี้ผิดต้องเป็นสอเสือตัวสะกดนะครับ อันนี้ผิดไม่ต้องระบายนะครับ ต่อไปสมบัตินะครับสอโอมสมบัตินะครับปออัดตอนะครับตอเต่ามีไหมครับ มีนะครับผมตอเต่ามีนะครับก็ระบายครับเดี๋ยว ไม่เห็นภาพนะครับตอเต่ามีนะครับผม นักเรียนก็ระบายนะครับสมบัตินะครับ เปิดมาดูได้ครับนักเรียนเปิดมาดูได้ ต่อไปพญาครุฑนะครับพญาครุฑพญานี่ ขานี่นี่ครับพอนัมเบอร์ทูนะครับผมหน้าขาวนะครับมีไหมครับ มีครับก็ระบายไปนะครับ ก็ระบายไปนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ลูกเกดครับลูกเกดลูกเกดมีไหมดอเด็กครับอันนี้ตรงตัวเลยครับมาตราไม่กดตรงตัวเขาเป๊ะครับเขียนถูกครับต้องเอาคำที่เขียนถูกนะครับต้องดูนะครับถ้าผิดก็ไม่ต้องระบายครับ ระบายไปเลยครับระบายไปเลยครับ ต่อไปนะครับอัศจรรย์นะครับมีไหมครับ นี่ครับมีไหมครับตัวนี้ นะครับดูนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้อันนี้ดูนะครับทอเท่ามีครับ นี่ครับมีครับ ก็ระบายไปเลยครับระบายไปเลยครับ ระบายไปเลยครับเดี๋ยวคุณเฉลยอันนี้ให้หมดนะครับข้างบน ต่อไปอัศจรรย์นะครับอัศจรรย์อัศสะสะตัวนี้ครับ มีไหมครับ สอสลาครับ นี่ครับ มีนะครับ ก็ระบายเลยครับ เอานะครับเสร็จแล้วครับข้างบนนะครับต่อไปข้างล่างนะครับข้างล่างข้างล่าง เขาบอกว่าให้เรียนเติมตัวสะกดนะครับในมาตรากดนะครับให้ถูกต้องและฝึกอ่านคำนะครับผมอย่างคำวันนี้อ่านว่าละอะไรครับละเอียดครับเติมดอเด็กไปครับดอเด็กครับต่อไปอันนี้วิทย์อะไรครับวิทย์อะไรเมื่อก่อนเขาฟังกันนะครับวิทยุนะครับเมื่อก่อนทีวีโทรทัศน์โทรศัพท์มีมีเขาฟังวิทยุเนี่ยครับ ไม่รู้นักเรียนเคยฟังหรือเปล่านะวิทยุนะครับทอทหารครับเติมไปอย่างเงี้ยครับ ต่อไปนี่ก็สัตว์อะไรครับสัดส่วนนะครับ สัดส่วนเขาให้ส่วนมานะครับ อย่างนี้ก็ซื่ออะไรครับซื่อสัตย์เสาอัดตอนะครับ สัตว์ครับอันนี้ก็สัตว์อีกตัวหนึ่งครับสัตว์น้ำเห็นไหมครับตัวสะกดไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ตรงนี้เขียนเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ อะไรครับ ทายาทนะครับ ยออัดทอยาทครับ อย่างเงี้ยครับที่เหลือนักเรียนข้างล่างทำเองนะครับผมอันนี้เฉลยไปแล้วนะครับผม น่าจะได้อยู่ครับเหลือง่ายๆนะครับอันไหนยากครูจะทำให้ครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับ เปิดมานะครับหน้าหกสิบหกนะครับหกสิบหกเขาจะให้รูปมาครับลักษณะแบบนี้นะครับ รูปมานะครับ อย่างคำแรกอันนี้ภาพ รูปอะไรครับสับปะรดเราก็เขียนไปครับสับปะรดนะครับ สับนะครับ สออับบอนะครับ สออะบอสับแล้วครับแล้วก็ปออะปะนะครับ แล้วก็รอดอนะครับรถนะครับ อันนี้ก็อะไรครับ ละนาดตำรวจอะไรนะเขียนไปครับมงกุฎอันนี้ก็มะเขืออะไรครับลูกสีแดงๆนะครับเขียนไปนะครับนักเรียนก็น่าจะทำได้อยู่นะครับผม ต่อไปนะครับหน้าข้างๆนะครับหน้าข้าง เขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกเติมคำที่อยู่ในมาตรากฎนะครับในสำนวนต่อไปนี้นะครับแล้วฝึกอ่านนะครับผม อันนี้อะไรครับ ก็ต้องอะไรครับ ต้องเอาคำนะฮะมันคล้องจองกันนะครับผมว่า อืดนะครับออืดออืดนะครับอืดอาดยืดอะไรครับยืดยาดนะครับอืดอาดยืดยาดนะครับ ทำงานช้านะครับลักษณะความหมายครับ ตลอดนะครับตลอดตลอดก็ฝังมาครับ ตลอดลอด ฝังครับ ก็อดอรอดนะครับ รออดอรอดฝั่งนะครับ ต่อไปนี่ก็ดำผุดดำว่ายนะครับดำพออุดอผุดดำว่ายนะครับ ทอระหดอดอะไรครับทอระหดอดอะไรครับคนนี้อดทนครับ ทอระหดอดทนครับอดอนะครับ ส่วนนี้นักเรียนคัดมานะครับเขียนตามไม่เฉยครับนักเรียนเขียนได้อยู่ครับอันนี้เขียนมารยาทก็มารยาทนะครับเมล็ดพืชหรือเมล็ดพืชพัฒนาก็พัฒนาสองทีนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมอันนี้นะครับหน้าต่อไปนะครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรครับ ให้นักเรียนอ่านนะครับประโยชน์ต่อไปนี้นะครับให้นักเรียนอ่านประโยชน์ต่อไปนี้แล้วขีดเส้นใต้คำที่เขียนผิดนะครับและแก้ไขให้ถูกต้องนะครับผม จะมีคำที่เขียนผิดในประโยคให้มานะครับเขาให้มานะครับ อย่างนี้เขาบอกว่าในส่วนของ คุณย่า
วันนี้เราเรียนกันขึ้นหน่วยที่สองแล้วนะคะ
มีพุทธ อะไรครับพุทธาใช่ไหมครับพุทธา
หน่วยที่สองเราจะเรียนเกี่ยวกับ
น้อยหนาสับปะรด และดอกไม้นะครับเช่นพุทธรักษานะครับพุทธซ้อนนะครับ
ศาสนิกชน ตัวอย่าง ยกเป็นบทให้นักเรียน
คำนี้คำที่ถูกต้องของพุทธาเขาเขียนมาผิดนะครับผม
ในวันนี้เราจะเรียน
แล้วก็เขียนไปนะครับ
พุทธสาวกโดยพุทธ
พออุ
นั้นก็คือสามเณรรา
ทอรอพุทธ
เรามาดูประวัติของสามเณรราหุลเลยค่ะในหน้าต่อไปคือหน้าที่ยี่สิบ
แล้วก็ซานะครับ แล้วก็อันนี้ก็พุทธซ้อนครับเดี๋ยวขีดเส้นใต้นะครูลืมขีดให้นะครับผมแล้วก็พุทธซ้อนอันนี้ก็เขียนผิดนะครับผม
สามเณรราหุลคือใคร สามเณรราหุล เป็น เจ้าชาย
พุทธซ้อนอันนี้ก็พอ
ซึ่งเป็น
อุดดอพุทธนะครับ
โอรส เป็นเจ้าชายซึ่งเป็นพระราชโอรส
แล้วก็ซอ อ
นั่นเองพระโอรส
นอซ้อนไม่โทซ้อนนะครับผม
คือพระราชโอรส
ต่อไปนะครับ
ลูกชาย
วันปีใหม่
ของเจ้าชาย
คุณย่านะครับ
กับพระนางยโสธราพิมพา
อนุญาตให้ ญาติพี่น้องมาจัดงานนะครับฉลองปีใหม่นะครับ
พุทธศาสน ตามที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นใคร
ในนี้จะมีคำผิดคำว่าอะไรครับอนุญาตนะครับ
พระองค์ทรงมีพระนาม
ก็ขีดมานะครับแล้วก็อะไรครับญาติพี่น้องนะครับ
เจ้าชาย นะคะแล้วก็พระนาง
ญาติพี่น้องนะครับ
ยโสธราหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะนั้นออกผนวช
มีเขียนผิดนะครับ ในนี้เราก็มาเขียนนะครับตามครูนะครับอนุญาตนะครับอ
และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ได้เสด็จกลับมาที่กรุงกบิลพัสดุ
นอนุญาตนะครับ
ซึ่งเป็นที่พำนักของ
จออาตอญาตินะครับแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับยออา
พระญาติไม่ว่าจะเป็นพระราชบิดา หรือพระนางยโสธรารวมถึงลูกชายนะคะคือเจ้าชายราหุล
ติ เออตอนเทคนิคการเขียนคือยาติ
ซึ่งขณะนั้นเจ้าชายราหุลนั้นมีพระชนมายุได้เจ็ด
พี่น้องนะครับแต่อ่านว่าญาติพี่น้องนะครับ
นะคะพระนางยโสธราหรือพระมารดา
น้องงอน้องน้องไม่โทน้องนะครับ
ก็ทรงบอกลูกชายว่าให้ไปทูลขอพระราชสมบัติจากพระพุทธเจ้า
ไม่รู้เขียนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ต่อไปนะครับ
และพระพุทธเจ้าก็
เด็กๆสังเกตว่านะครับสาเหตุ
ได้คุยได้สนทนากับ พระราหุลหรือเจ้าชายราหุล
ครับมีตัวผิดแล้วหนึ่ง ของภาวะโลกร้อนนะครับ
ทรัพย์สมบัติใน
เพราะคนตัดไม้ทำลายป่านะครับอันนี้มีตัวผิดนะเมื่อกี้นะเราอ่านนะครับคำว่าสังเกตอ้าวผิดไปแล้วหนึ่ง
ทางโลก เป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน พระองค์จึงมอบทรัพย์สินที่ยั่งยืนให้ก็คือพระสมบัติ
อะไรอีกครับสาเหตุอะไรหายไปสรุหาย
สารีบุตร
อันนี้เรามาเขียนคำให้ถูกครับสังเกต
ซึ่งเป็น พระที่พระองค์ทรงบรรพชาหรือ
สออะงอสังนะครับ
ให้นั้น เป็นผู้บรรพชาให้กับสาม ณเณรราหุล
สอ
เป็นคนบวชให้นั่นเอง
สังกอเอตอเต่าเฉยๆครับ
กับสามเณร
เกตแค่นี้ครับ
ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนบวชให้นะคะเป็นพระสารีบุตรที่
กอเอตอเกตนะไม่มีสระอุนะครับผม ต่อไปนะครับคำว่าสาเหตุผิดนะครับเขาหายสระอุเนี่ยครับเมื่อกี้นี้
ทรง บรรพชาให้กับสามเณรราหุล ซึ่ง เมื่อบรรพชาแล้วจึงได้ขนานนามว่าสามเณรราหุลนะคะ
สออาสา หอเอตอเหตุนะครับสระมีสระอุนะครับแต่อ่านไม่ออกเสียงนะครับผม
เจ้าชายราหุลกลายเป็นสามเณรราหุลแล้วก็บวชแล้วนะคะ เป็นสามเณรซึ่งจึงทำให้เกิด
ต่อไปอัน
สามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา
ข้างล่างนะครับข้างล่าง พระพุทธเจ้าประประสูติครับประสูติอ้าวเริ่มแล้วครับ
นะคะจากเหตุการณ์นี้
มีแล้วผิดแล้วครับประสูติ
ที่พระพุทธเจ้าทรงให้พระสารีบุตรนั้น
ในประเทศอ้าวคำว่าประเทศเขียนผิดนะครับเทศ
บรรพชาให้กับเจ้าชายราหุลเกิดเป็นสามเณรราหุลซึ่งเป็น
อินเดียนะครับผม
สามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา
ในนี้เรามาเขียนให้ถูกนะครับคำว่าประสูตินะครับเขียนปออปะ
หลังจากที่พระองค์ได้บรรพชาแล้วเป็นกลายเป็นสามเณรราหุล
สออูตอสูตรสระอีครับ
ก็ทรงตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอน ต่างๆและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
สออูตอแล้วก็สระอีนะครับสุตินะครับ
จนได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นเลิศในการใฝ่
ประสูตินะครับ เทคนิคการเขียนก็สุตินะครับแต่อ่านว่าประสูตินะครับไม่ออกเสียง
รู้ มีความตั้งใจ นะคะ ธรรมและศึกษาความรู้อย่างจริงจัง
ตออิตินะครับ ต่อไปประเทศนะครับประเทศ
อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เจ้าชายรา
ผิดนะครับเห็นไหมครับเป็นสออะไรครับสอส
ก่อนที่จะออกเป็นผนวชเป็นสามเณร
ลาใช่ไหมครับ
มา
ปออะปะนะครับ
เป็นมาเพื่อขอพระราช
ทอเอสอเทศนะครับผม
สมบัติมาทูลขอนั่นเองตามคำสั่งพระราชมารดาก็คือพระนางยโสธรา
ทอเอสอเทศนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างด้านล่าง
พระราชสมบัติจากพระพุทธเจ้า
เขาบอกว่านะครับ เขาบอกว่า
ซึ่ง ด้านล่างเราจะเห็นว่าคุณธรรมที่สามเณรราหุล
เราต้องรอโอกาสอ้าว ผิดอีกแล้วครับโอกาสนะครับ
กระทำและที่ เราควรเอาเป็นแบบอย่างก็คือความใฝ่
ให้อากาศตีอากาศผิดนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ
รู้ใฝ่เรียน เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตนว่าตัวเองเป็นพระราชโอรสของพระพุทธเจ้าเห็นไหม
จึงจะไปถีบจักรยาน เที่ยวบนภูเขาได้ถูกต้องนะครับ
ซึ่งต่อไปเราสังเกตได้คือไม่ใช่ว่าฉันเป็นลูกพระพุทธเจ้าฉันต้องให้พระพุทธเจ้าบรรพชาให้เห็นไหม
โอกาส เขียนยังไงถูกครับก็ต้อง o o o ใช่ไหมครับ
คะ
o o O
พระพุทธเจ้าบอกให้ทำก็ทำให้บรรพชาให้เลย
กอาส กอาส
พระองค์ก็น้อมรับ
เสือนะครับกาศนะครับแล้วก็อากาศออาอา
นะคะแล้วก็ปฏิบัติ เขาสั่งให้ทำอะไรพระองค์ก็ใช้วิจารณญาณในการสั่งสมพระไตร่ตรองแล้วก็สอบ
ก อาส สลากาศนะครับอากาศนะครับผม
แล้วก็ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามได้นะคะ
ต่อไปนะครับหน้านี้นะครับ
นี่เรา
ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตรากฎในมาตรากฎอย่าง
รูปที่ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับพุทธสาวก
ข้อละสอง คำนะครับ อันนี้นักเรียนเขียนมาก็ได้ครับ
ซึ่งพระพุทธสาวก
อะไรก็ได้นะครับยกตัวอย่างมาครับชื่อจังหวัด
ในบทเรียนนี้นะคะก็คือ
อันนี้คือชื่อสิ่งของอาจจะเป็นขวดสมุดอะไรก็ได้นะครับ
สามเณรราหุลนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเขาให้คิดนะคะเรียนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพุทธสาวกสามเณรราหุลแล้ว
อันนี้คือชื่อจังหวัดยกตัวอย่างราชบุรีเพชรบุรีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับต่อไป ชื่อพาหนะก็อาจจะเป็นรถยานอวกาศอะไรก็ได้ครับให้อยู่ในมาตรากฎเราเนี่ยครับ
เขียนเครื่องหมายถูกลงใน ห้าหรือหกเหลี่ยม
ต่อไปครับอันนี้ให้นักเรียนทำเองนะครับครูยกตัวอย่างมาแล้วครูเขียนให้ดูนะครับต่อไปข้างล่างนะครับ
นะคะหนึ่งสอง นะคะหกเหลี่ยม ให้ถูกต้องถ้าผิดก็ก็ถูกการ
คำที่อยู่ในมาตรากฎมีอะไรบ้างครับนักเรียนก็เขียนไปตรง
เครื่องหมายถูก มาดูเริ่มต้น
นักเรียนก็ไปลอกหน้านี้มาใส่นะครับผมหน้าที่เรา
สามเณรราหุลเป็นพระ โอรสของพระพุทธเจ้าจริง
นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นักเรียนนักเรียนไปลอกตรงนี้นะครับ
ไม่จริง
มาใส่ตรงนี้นะครับ
ต่อมา
ผม
ได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินเงินทองจากพระ
มาใส่หน้านี้นะครับออกเสียงเป็นอะไรครับออกเสียงก็เป็นดอเด็กนะครับ
พระพุทธเจ้าทรงให้อะไรเป็น
อันนี้ครูเขียนให้ครับดอเด็กเพราะดอเด็กมันตัวสะกดนะครับออกเสียงดอหมดครับ
มรดกบ้าง ทรัพย์สินเงินทองไหมหรือให้อะไรเราถ้านักเรีย็นลืมนักเรียนหันกลับมาดู
แล้วก ทำต่ออีกหน้าหนึ่งครับ
ได้อีก
ข้อ
ให้อะไรพระพุทธเจ้าทรงอะไรเป็น
กานะครับผมให้ครูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ
ที่อยู่นอกเป็นพระราช
ยกตัวอย่างเนี่ยคือทำให้ดูสักสองข้อนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ
ก็คือช้างนะคะ นะคะสมบัติ
คำในข้อใดอ่านออกเสียง
พระสารี
เหมือนดอเด็กตัวสะกดนะครับ
โต นะคะแล้วก็
อันนี้ข้อหนึ่งอ่านว่าอากาศข้อสองปลูกมิตรมออีดอมิตรออกเสียงไหมครับ
บรรพชาเมื่อพระชนมายุเท่าไหร่
อันนี้อ่านว่าบริเวณนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นมออีดอเห็นไหมครับออกเสียงเหมือนดอเด็กตัวสะกดแต่แต่อันนี้มออีตอรอมิตรนะครับ
อันนี้แปดแต่ในที่เราดูตัวอย่างมาเมื่อกี้ข้อที่ ถูกไหมคะ ถ้าไม่ตรงกันนักเรียน
ก็เป็นคำนี้ครับระบายไปครับ
ต่อมา
ต่อไปข้อสองนะครับ
เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ
คำในข้อใดมีตัวสะกดต่างมาตรานะครับ มาตราคือไม่เหมือนกันนะครับ
ได้รับ ยกย่องว่าเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนถูกไหมคะถ้าถูกนักเรียนต้องถูก
อย่างอันนี้เกสรนะครับ อ่าครับ อันนี้สามารถสามารถนะครับ
ต่อมาดูแบบฝึกหัด
ไม่ได้อ่านสามารถนะครับ อ่านมาสามารถนะครับ
ในหน้าที่
ตอนเขียนเขียนสามารถได้ครับแต่ตอนอ่านต้องอ่านสามารถนะครับ
หน้ายี่สิบสี่เขาบอกว่า
อันนี้ก็เกษตรนะครับผม
นักเรียน นะคะบอกแบบอย่างที่ดีของเพื่อนสาวกสามเณรรา
อ่าอะไรนะครับ พวกนี้จะอยู่ในมาตรากฎนะครับอย่างคำว่าเกษตรนะครับ
นำข้อมูลลงในแบบบันทึกนี่คือแบบบันทึกแบบบันทึกพุทธประวัติของสามเณร
สามารถมออาถอครับ อันนี้จะมีถอถุงกับสอฤาษีนะครับจะอยู่ในมาตรากฎนะครับไม่ใช่เราลองเปิดไปดูนะครับ
สามเณรราหุลเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใดบ้าง
ย้อนไปดูได้นะครับ
ตอบได้เลยสองข้อ
นะครับ นะครับ
อ่ะ อะไรบ้างแน่ๆใฝ่รู้ใฝ่เรียน
สอฤาษีครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวอะไรนะครับอีกตัวหนึ่ง
อันเราสอนง่ายไหมคะ สอนง่าย มีความกตัญญูไหม
กับสอเสือนะครับ จะอยู่ครับ เห็นไหมครับ สองตัวนี้ครับจะอยู่
คะความกตัญญู
เราก็เลยต้องกาคำว่าเกสรไปครับ
ถ้านักเรียนคิดว่าสามเณรราหุลมีความกตัญญู
งงไปครับ
ต่อมา
ที่เหลือนักเรียนทำเองนะครับวันนี้ครูเฉลยให้สองข้อนะครับผม
นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับการปฏิบัติของสามเณรราหุล
วันนี้ขอบคุณมากครับทำอย่าลืมถ่ายรูปนะครับ แล้วเพื่อรายงานนะครับ
ชื่นชมเฉยๆหรือไม่ชอบ
ผม เดี๋ยวครูจะให้คะแนนนะครับ เพื่อครูจะต้องรายงานเทศบาลนะครับ
นักเรียน
ใครไม่ถ่ายก็
ต่อมาข้อที่สามนักเรียนจะนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรราหุลไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
ตามนั้นนะครับผมผมไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ ผม รบกวนถ่ายทีครับ ขอบคุณครับ
อย่างไร